สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาหาของป่าครับ มื้อนี้ผลไม้หายากครับ มีเฉพาะแถวอีสานนะครับ ต้นหมากเดือยไก่ครับ นะครับ ผลไม้หายากครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ เบิ่งต้นมันครับ เป็นจั่งซี้ครับต้นมัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน่วยมันครับ มีบ่ หายากเลยครับคุมื้อนี้ เดี๋ยวจะพามาดูหน่วยครับ มีบ่ หายากอึดนะครับผม อ๋อ เห็นไหมครับ นี่ครับหน่วยนะครับ หน่วยดิบนะครับ นี่ครับ หน่วยมันจะเป็นวงรีหน่อยครับ ครับ เบิ่งครับ หาเบิ่งหน่วยสุกมันมีบ่ แต่ผมก็ซอยมาแล้วนะครับ ว่าหั่นนี่ มาที่มันสุกมาครับ หน่วยมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวนะครับ จะพามา เมื่อกี้ผมก็เก็บลงมาแล้วครับ มันบ่ค่อยมีนะครับ คุมื้อนี้ เริ่มจะหายากแล้วครับ มีอยู่ตามป่านะครับ อยู่ในป่า ป่าข้าง บ่ค่อยมีแล้ว หน่วยสุกมันก็เป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ หน่วยสุกมันจะออกเหลืองๆ วงรีกันครับ รสชาติหอมครับ หวานครับ ของดีอีสานครับ หายากอะไรคุมื้อครับ บ่ได้หากินง่ายๆครับ ต้นมันก็สิถูกตัดถูกโค่นเบิดนะครับ นะครับ เลยพามาดูครับ ต่อไปจะบ่ค่อยเห็นอีกนะครับ ต้นมันหน่วยมันนะครับ ครับ พามาดูก่อนครับ ถ้ามักคลิปกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เลยครับผม จะได้ดูหยังแปลกๆไปนะครับ อีสานบ้านเฮานี่ครับ นะครับ ผมพามาเบิ่งแล้ว ต้นเดือยไก่นะครับ มีหยังใหม่ที่หน้า ผมจะพาไปเบิ่งหยังก็รอติดตามกันเลยนะครับ มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ ครับ